วิธีลงทะเบียน รถนะเข้าไปใน กรมการขนส่งนะเพื่อที่จะต่อภาษีออนไลน์นะกดไปที่ หลังจากที่เข้ามาระบบแล้วนะครับ กดไปที่ชำระภาษีประจำปีครับ เลือกลงมาที่ชำระ ภาษีประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เริ่มต้นต้องเริ่มจากการลงทะเบียนรถก่อนครับนะกดที่ลงทะเบียนรถครับ ประเภทรถเลือกจักรยานยนต์นะครับ ถ้าเราใช้รถประเภทอื่นนะครับ เราก็เลือกรถประเภทอื่นๆ อย่างเช่น รถยนต์นั่งไม่เกิน7ที่นั่งนะรถตู้นะแล้วก็รถกระบะใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้นะครับเป็นรถจักรยานยนต์ จังหวัดสาขาครับ เราสามารถพิมพ์ว่าชลบุรี หรือจังหวัดอื่นที่เราเลือกก็ได้นะครับ ส่วน ทะเบียนรถในที่นี้นะครับเป็น2นะครับ แล้วก็ ไก่ยักษ์นะครับ2380ครับนะ ชื่อผู้ครอบครองนะครับ ในที่นี้เป็นชื่อของครับ นะคุณ หลังจากที่เราคีย์เสร็จแล้วครับ กดบันทึกครับ ระบบก็บอกว่าจะบันทึกเรียบร้อย ลงทะเบียนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเลือกมาที่รายการสุดท้ายนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราทำไว้หลายรายการแล้วนะครับ ก็จะเห็นรายการสุดท้ายนะคนนี้ครับณัฐพลศรีทองครับ กด รถคันนี้ถูกระงับนะเนื่องจากชำระภาษีเกิน3 ปีนะครับ ดังนั้นคันนี้ต่อภาษีผ่าน ออนไลน์ไม่ได้ครับนะจะต้อง ไป ทำทะเบียนใหม่นะครับ ไป จ่ายค่าภาษีแล้วก็ ต่อระเบียนที่ขนส่งนะจังหวัดรถที่เรามีอยู่นะครับที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ที่เราขอทะเบียนไว้นะครับ นะครับ